สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานที่อาจารย์ให้ไว้นะครับที่ช่องทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนี่ครับเมื่อวานอาจารย์อ่าให้ตัวเดียวไปที่อ่าต่อเบเมนนะครับเบเมนเจอกับฮันโนเวอร์คู่นี้ก็ไม่ผ่านนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเบเมนนำก่อนครึ่งแรกนะครับจบครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็ จบไป หนึ่งหนึ่ง ไม่ผ่านนะครับคู่นี้ต้องกราบขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยแล้วก็แต่ใครที่ตามอาจารย์นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสาม อ่าช่องนี้นะครับเมื่อวานก็สเต็ปแตกนะครับสามคู่ให้กินเต็มทั้งสามตัวเลยนะครับพร้อมกับ อ่าให้ลองต่ำคู่มิตตี้แลนด์ด้วยนะครับก็กินเต็มไปด้วยครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ห้อง วี ไอ พี ก็แตกนะครับอาจารย์ให้หมอโม่ตัวเดียวเมื่อวานก็ สบายกันทุกท่านครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับส่วนช่องนี้วันนี้เราก็แก้ตัวกันใหม่นะครับใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกสวีเดนออสเวนส์คานนะครับคู่ระหว่างฮัมมาร์บี้พบกับนอร์โคปิ้งครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปพบ กันดูฟอร์มของทั้งคู่ว่าเป็นอย่างไรกันมาบ้างนะครับ ฟอร์มของเจ้าบ้านครับฮัมมาร์บี้นะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะซิริอุสนะครับสามต่อหนึ่งแล้วก็มากลับมาชนะซิริอุสอีกนะครับ อ่าศูนย์ต่อสอง สองต่อศูนย์เนี่ยครับแล้วก็เสมอฮามตักหนึ่งต่อหนึ่งชนะ อ่าเดอร์เกอร์ฟอร์ดห้าต่อหนึ่งชนะโฮเลโบนะครับสองต่อศูนย์และครั้งล่าสุดสุดท้ายก็ชนะ มาริบอนะครับสามประตูต่อหนึ่งเป็นการชนะห้าเสมอหนึ่งครับส่วนทีมเยือนนอร์โคปิ้งนะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้วอลเบิร์กนะครับสองต่อหนึ่งแล้วก็แพ้เอลบอกนะครับหนึ่งต่อศูนย์ชนะโอเลโบหนึ่งต่อศูนย์ชนะมาโมสามต่อสองชนะมอนบี้หนึ่งต่อศูนย์และครั้งล่าสุดนะครับแพ้ให้กับฮักเคนนะครับ อ่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการชนะสามแพ้สามนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูก็มีเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เสมอกัน สองสอง อ่านอร์โคปิ้งชนะ สองศูนย์ ฮามาบี้ชนะ สองหนึ่ง อ่านอร์โคปิ้งชนะ หนึ่งศูนย์ และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างก็เริ่มกันที่เจ้าบ้านฮัมมาร์บี้ครับ ลงเตะมาแล้วสิบเอ็ดนัดนะครับชนะห้าเสมอสองอ่าเสมอสามแพ้สามได้ยี่สิบสองเสียสิบห้ามีสิบแปดคะแนนล้างอันดับห้าของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนนอร์โคปิ้งลงเตะมาแล้วสิบเอ็ดนัดอ่าชนะห้าเสมอสอง แพ้สี่ ได้สิบสี่เสียสิบมีสิบเจ็ดคะแนนล้างอันดับหกของตารางขณะนี้นะครับส่วนเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนดีคู่นี้เดี๋ยวไปดูที่ราคาออกกันอีกทีก่อนนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ฮัมมาร์บี้นะครับเป็นต่อครึ่งขาวนะครับครึ่งบวกเก้าสิบเจ็ดครับอยู่ต่อก็ได้เก้าสิบเอ็ดเสียเต็มครับอยู่รองนอร์โคปิ้งได้เต็มเสียแค่เก้าสิบเจ็ดนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกลบสิบครับสามลูกลบเก้าสิบเอ็ดนี่ครับ อยู่ต่อสูงก็ได้เต็มเสียเก้าสิบเก้าอยู่รองต่ำ ก็ได้เก้าสิบเอ็ดเสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกก็ฮับไทม์นี่ครับ เปิดมาที่ฮัมมาร์บี้เป็นต่อปปลบห้านะครับราคาครึ่งแรกอยู่ต่อฮัมมาร์บี้ก็ได้เต็มเสียเก้าสิบสองครับอยู่รองนอร์โคปิ้งได้แปดสิบสี่เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกควบลูกครึ่งลบห้าครับ ก็อยู่ต่อสูงของครึ่งแรก ได้เต็มเสียเก้าสิบเจ็ดครับอยู่รองต่ำของครึ่งแรกก็ได้แปดสิบเก้าเสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยว เน้นบอลตัวเดียวก็ขอฟันธงไปที่ เลือกให้ลองนอร์โคปิ้งไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองจากสถิติของทั้งคู่นะครับและก็ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับที่ผ่านมามาค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับเจอกันมาก็เสมอกันซะส่วนใหญ่ผัดกันแพ้ชนะกันมา เป็นส่วนมากนะครับส่วนตารางการแข่งขันก็ทั้งคู่อยู่ติดกันนะครับฟอร์มก็สูสีกันกับราคาออกมาครึ่งลูกแบบนี้นะครับ วัดดวงมากๆครับอาจารย์จึงเลือกว่าน่าลองดีกว่าครับโอกาสเสมอเป็นไปได้สูงเลยนะครับคู่นี้ แต่ถ้าใครเลือกที่จะชอบอาจะจิ้มบอลสูงต่ำนะครับอาจารย์ขอแนะนำไปว่าให้เล่นสกอร์สูงดีกว่าครับคู่นี้ อาจารย์คิดว่านะครับจากเรทเปิดมาสูงต่ำเปิดถึงสามลูกขนาดนี้หน้าราคาครึ่งแรกนะครับเปิดลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาสูงต่ำอาจารย์มองว่าราคา เปิดออกมาให้หน้าวัดเลยครับจึงดูว่าคู่นี้อาจารย์คิดว่ามียิงสกอร์สูงแน่นอนครับจึงเลือกถ้าอยากเล่นก็ให้ต่อสูงไปนะครับคู่นี้ สรุปผลวันนี้นะครับที่อาจารย์ให้ก็คือให้ลองน้องโคปปิ้งนะครับหน้าครึ่งลูกไปครับส่วนใครเล่นสกอร์สูงต่ำก็อาจารย์เลือกให้ต่อสูงไปนะครับคู่นี้รับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากเข้าคู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากได้บอลแบบ วี ไอ พี บวกของอาจารย์ก็แอดไปที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ